สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส เมื่อเราพูดถึงรถสกูตเตอร์แนว SUV หรือว่าแนวอเนกประสงค์นั้น แน่นอนว่าชื่อของ Honda ADV 150 จะต้องเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างแน่นอน ด้วยความนิยมอย่างแพร่หลายในตอนนี้ แต่ความจริงแล้วรถจากทาง Yamaha อย่างตระกูล BWS นั้น ได้ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในปี 1988 นะครับ ก่อนจะมีการปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ล่าสุดกันในปี 2021 นี้ในประเทศไต้หวัน New Yamaha BWS 125 นั้น ถูกออกแบบมาเพื่อสายลุยในแนว Adventure ในระดับหนึ่งนะครับ ด้วยการสวมยางแบบมีร่องลึกแบบ Dual Purpose มาให้ ด้านหน้าขนาด 120/70 ส่วนด้านหลัง 130/70 สวมลงในล้อขนาด 13 นิ้วนะครับ และความสูงใต้ท้องรถที่เพียงพอต่อการขับขี่ข้ามอุปสรรคต่างๆ แร็กด้านท้ายรถจากโรงงานที่รองรับการบรรทุกสัมภาระต่างๆ รวมไปถึงแฮนด์บาร์ที่ยกสูงขึ้นมานะครับ ในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆ นั้นจะมีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ช่องชาร์จ USB ดิสเบรกหน้าหลัง โช้คอัพด้านหน้าหุ้มปลอกยางมาให้ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบสปริงคู่ พื้นที่เก็บของใต้เบาะสามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ครับ สำหรับสเปคของเครื่องยนต์นั้นจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Blue Core ขนาด 125 cc 1 สูบ 4 วาล์ว Single Overhead Camshaft แบบมีระบบวาล์วแปรผัน VVA นะครับ ให้แรงม้าสูงสุด 9.8 PS ที่ 7,500 รอบต่อนาที น้ำหนักตัว 119 กิโลกรัม ความจุถังน้ำมัน 6.5 ลิตร ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด เปิดราคาในไต้หวันมาอยู่ที่ประมาณ 94,000 บาทนะครับ มี4สีให้เลือกด้วยกันได้แก่สีส้ม สีเขียว สีเทาอ่อน และสีเทาเข้ม อย่างไรก็ตาม Yamaha BWS 125 นั้น เบื้องต้นยังคงเน้นการทำตลาดในประเทศไต้หวันเป็นหลัก แต่ในอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันว่าทาง Yamaha เองนั้นอาจจะนำเอาแนวทางตรงนี้นะครับไปต่อยอดกับรถสกูตเตอร์รุ่นอื่นๆสำหรับตลาดสากลก็เป็นได้ ตรงนี้คงต้องรอติดตามกันไปยาวๆครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส